เอากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map Fisch นะ วันนี้เราจะมาสอนฟาร์มตังแบบง่ายๆนะ แบบสำหรับคน ที่ไม่ค่อยมีตังค์มากนะ วิธีการฟาร์มตังอันเนี้ย เราจะใช้เบ็ดกลางคืนนะ หรือเบ็ด National นี่อันนี้ แต่ใครมี Mythic ก็ใช้ Mythic นะ มันจะได้มันตกดีกว่านิดนึง ไม่หรอกไม่นิดนึงอ่ะ มันดีกว่าเลย มันจะขายมันจะได้ปลาแพงกว่า <coughs> แต่ใครใครไม่มี National ก็ใช้อันนี้ได้นะ เบ็ด Steady Lot ใช้นี้ก็ได้เหมือนกัน แค่อันนี้โชว์มันน้อยกว่า ส่วนวิธีการซื้อ เบ็ดอ่าเบ็ด Steady ก่อนนะ Steady ซื้อได้จาก นี่ เจ็ดพัน บาทที่เกาะโรซิตเบย์ ส่วน Mythic Mythic เบ็ดนี้ จะมากับพ่อค้า พ่อค้าคนนี้ เมื่อกี้อะไรวะ What พ่อค้าคนนี้ เขาจะสุ่มของขายนะ เขาจะไปตามทั่วเกาะ เขาจะสุ่มของขาย ส่วน National เบ็ดสุดท้ายเป็น National นะ National จะตก จะหาได้จากการ จะหาได้จากน้ำวนนะ ให้คุณรอน้ำวนเกิดหรือ ถ้าใครถ้าเคย ง่ายก็คือบ่อไอโซนหนึ่งนั่นแหละ ให้คุณรอน้ำวนเกิดเสร็จปุ๊บ ให้คุณลงไปในน้ำวน แล้วก็ เดินตรงไปคุณจะเจอกับคนขายเบ็ด National อยู่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เพื่อไปถือถือว่าเป็นเบ็ดที่ดีในราคาที่ถูก ดีในราคาที่ถูก ที่นั่นเหมือนเซอร์มีน้ำวนจะยังไม่เกิดนะอ้าวเนี่ยเจอละ นี่ นี่นะ ต้องเป็นน้ำวนอันนี้นะที่มีแสงกระโดดเข้าไปได้เลย พอเราเข้ามาเสร็จให้เราเดินตรงมา ตรงมาคุณจะเห็นพ่อค้าคนนี้ เขาจะขายเบ็ด National ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ เป็นเบ็ดที่ดี ผมแนะนำให้ซื้อ ผมแนะนำให้ซื้อนะ โอเค เรากลับไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวกลับไปโรซิตแป๊บ เออใช่ อีกอย่างอีกหนึ่งอย่างผมลืมบอก ใครที่ใช้ National เนี่ย ผมแนะนำให้คุณไปหา Enchant Resilience มานะ ปลามันจะดิ้นน้อยลงนะ แต่ซึ่งนั่นเองที่นี้ผมขอจะใช้เบ็ด mythic แล้วกันนะ แล้วก็ตอนคุณตก ตอนคุณจะตกฟาร์มอ่ะ ให้คุณไปยืนตรงนี้ นี่คุณเห็นนี่นัวชาร์ก ยืนตรงนี้ ตกไปได้เลย ผมแนะนำให้ใส่เหยื่อด้วย เป็นเหยื่ออะไรก็ได้ ให้มันเพิ่มโชค แต่ manta ray ชอบกิน กุ้ง แล้วก็ต้องไปตอนคืนด้วย แล้วก็ season summer นะ อันนี้ผมเพิ่งตกไปแป๊บเดียวเอง ผมได้มาสามตัว แป๊บเดียวเอง เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดช่องแชทให้ดู นี่ นี่ แล้วก็เอาอีกอันหนึ่งหายไปแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไร นี่ไอโซเนี่ยเกิดบ่อยอย่างวะ ตอนนี้ก็ตกปลาไปรอ เอ้ย โอ้ย เผื่อปล่อยกัน ตอนนี้ก็ตกปลาไปหามันต้าเลนะ ถ้าได้ไปสายลุงก็ขายได้แบบหมื่นขึ้นเลยนะ ถ้าได้ไปสายลุงหมื่นขึ้น ถือว่าเป็นราคาที่แพงมาก นี่มาละ มาไวมาก ตกแป๊บเดียวเอง สายลุงปะนอ สายลุงปะนอ ยับ ฝ่ายลุงว่ะ ตัวที่สี่มาละ ตกต่อ อ่ะ มาอีกแล้ว ติดต่อกันเลย ตรงนี้ตกง่ายมาก ตกหาดกระเบนง่ายมากเลย ชอบ ธรรมดา ตรงนี้เป็นจุดฟาร์มเงินที่ผมว่า ผมชอบสุดละ โอเค ตอนนี้ก็ขอสาธิตเพียงแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมขายไอ้พวกปลาในตัวผมให้หมดก่อน เดี๋ยวแค่มันต้าเลไป ผมมีมันต้าเลกี่ตัว ห้าตัว ห้าตัวจะขายไปเท่าไหร่ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ก็มาตัวที่ถูกสุด ตัวที่น้ำหนักน้อยสุดก่อน ตัวนี้ แปดร้อยหกโล อันนี้ขายได้ สองพันสี่ แปดร้อยเจ็ดสิบสองโล สองพันหก เก้าร้อยหกสิบสาม สองพันแปด สองพันเก้า เรียบร้อย หมื่นสาม ได้เงินเยอะมากนะ เอาจริงอ่ะ เยอะมาก ตอนนี้ก็ผมก็มีเงิน หกหมื่นแปดพัน นะ ซึ่งมันเป็นวิธีฟาร์มเงินที่ผมชอบ น่าจะชอบที่สุดแล้วแหละ เพราะมันง่าย แล้วก็ได้ไวด้วย โอเค ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบาย